สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับการอ่านไพ่ไปด้วยกันอ่านไพ่เยียวยาใจกับครูน้อยหมอดูฮีลใจครับแล้วก็วันนี้นะก็เช่นเคยที่เราจะมาแบ่งปันการอ่านไพ่ Celtic Cross 10 ใบในสไตล์ของครูน้อยหมอดูฮีลใจครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับเราเปิดกัน3ใบแรกก่อนนะครับตำแหน่งตัวตนเจ้าชะตาขึ้นมาเป็นเด็กเหรียญนะครับสิ่งที่เข้ามากระทบนะเป็นราชาถ้วยแล้วก็สิ่งที่เจ้าชะตามุ่งหวังนะครับขึ้นมาเป็นราชาดาบนะครับเราอ่านจาก3ใบแรกนี้นะก็อาจจะมองได้ว่าช่วงนี้นะครับเจ้าชะตาเนี่ยน่าจะกำลังอยู่ในช่วงของ ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับนะเด็กเหรียญเนี่ยนะครับคือมีเงินอยู่กับตัวนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงของอยากจะใช้เงินนะครับนะซึ่งการใช้เงินของเจ้าชะตาเนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเจนนะว่าเกิดขึ้นจากอารมณ์นะครับนะเกิดขึ้นจากอารมณ์เลยนะครับเพราะว่าราชาถ้วยเนี่ยเป็นเจ้าแห่งอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาก็จะนำเอาอารมณ์มาใช้นะครับในการตัดสินใจใช้เงินที่ตัวเองเนี่ยกำลังถืออยู่นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ยแต่ว่าเจ้าชะตาก็มีความมุ่งหวังนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากจะมีความเด็ดขาดมีความเข้มแข็งมีความแบบ ไม่ยอมจำนนกับอารมณ์นะเพราะว่า ราชาดาบเนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้เหตุผลเป็นหลักนะครับนะการมีความเข้มแข็งในตัวเองในขณะที่ราชาถ้วยเนี่ยค่อนข้างแบบเอาอารมณ์เป็นใหญ่นะครับนี่ตัวเจ้าชะตาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือ น่าจะปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำนะครับแต่ว่าในใจเนี่ยอยากจะมีเหตุผลนะครับนะมันอ่านได้แบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูในตำแหน่งที่4 5 และ 6 นะครับว่าไพ่จะขยายความออกมาว่ายังไงนะครับขึ้นมานะครับตำแหน่งที่4ติดกันกับตัวเจ้าชะตาเลยนะครับก็บอกว่า เป็น10ดาบนะครับ10ดาบเนี่ยพูดถึงเรื่องของว่าแล้วเจ้าชะตาเนี่ยตกเป็นทาสของความคิดของตัวเองนะครับนะตอนนี้นะครับก็คิดว่าตอนนี้น่าจะกำลังบอบช้ำอยู่นะความที่แบบว่าเราใช้อารมณ์เป็นใหญ่เนี่ยก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะทำอะไรก็ค่อนข้างยากนะครับนะเราอยากมีเหตุผลนะครับแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะรับมือค่อนข้างยากนะครับนะซึ่ง ต้องใช้เหตุผลให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะก็บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับคือการเป็นคนมีเหตุผลนะครับแต่ว่ากว่าจะไปถึงได้เนี่ยก็ต้องเผชิญกับความบอบช้ำความเจ็บปวดนะครับนะก็เรียกว่าเส้นทางเนี่ยไม่ง่ายนะครับเส้นทางไม่ง่ายเลยนะครับนะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมองได้ว่าตัวเจ้าชะตาณตอนนี้เนี่ยปล่อยให้อารมณ์เนี่ยเข้ามาครอบงำมากเกินไปนะครับเข้ามาครอบงำตัวเองมากเกินไปนะสิ่งที่กำลังคิดจะทำอยู่เนี่ยนะครับก็เลย ค่อนข้างยากนะครับเราอยากจะมีความเข้มแข็งเด็ดขาดนะครับนะมีความเป็นผู้นำเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นก็ต้องฝ่าฟันอยู่พอสมควรกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะครับเป็น6ไม้ในอนาคตอันใกล้อย่างที่เจ้าชะตาต้องการนะครับทีนี้เรามาดูในตำแหน่งอุปสรรคนะครับอุปสรรคที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับไปถึงสิ่งที่ต้องการยากเหลือเกินนะครับก็คือขึ้นมาเป็น7ดาบนะครับนะขึ้นมาเป็น7ดาบนะครับก็บ่งบอกว่า เจ้าชะตาเนี่ยน่าจะขาดการวางแผนที่ดีนะครับขาดเขาเรียกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็จะต้อง คิดนะครับหา ช่องทางนะครับหาวางกลอุบายให้กับตัวเองเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เปนนายเหนืออารมณ์ให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเนี่ยเราต้องหาทางนะครับไม่ปล่อยให้อารมณ์เนี่ยเข้าครอบงำนะครับซึ่งทางออกทางแก้เนี่ยขึ้นมาเป็น ราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของความอดทนความเข้มแข็งความ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับความเป็นธาตุดินเนี่ยก็จะทำให้ตัวของราชาเหรียญเนี่ยนะครับไปถึงจุดหมายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาก็จะต้องดึงเอาความเป็นธาตุดินที่อยู่ในตัวราชาเหรียญเนี่ยออกมาให้เยอะๆนะครับคือตัวเจ้าชะตาเนี่ยก็เป็นธาตุเหรียญเหมือนกันนะครับคือธาตุดินเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นดินแบบเป็นดินที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับเพจนี่น่าจะเป็นธาตุลมนะครับนะก็คือตอนนี้ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นดินที่มีความเป็นไฟมีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาชนะ นะ อารมณ์นะครับน้ำแล้วก็จะได้ไปสู่ความมุ่งหวังตั้งใจได้นะครับทีนี้ตัวในใจของเจ้าชะตาเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นเด็กดาบนะครับเด็กดาบนี่ก็พูดถึงเรื่องของความใจร้อนนะครับมีความใจร้อนมีความตัดสินใจรวดเร็วค่อนข้างวู่วามอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะสอดรับนะก็เป็นเด็กทั้งคู่นะครับนี่จิตใจก็ตัวตนก็เป็นเด็กนะครับจิตใจก็คิดแบบเด็กๆด้วยนะครับก็คือมีความใจร้อนเอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่นะครับนี่เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่นะแม้ว่าจะมองการไกลอยู่นะอยากจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดขาดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยากอยู่เพราะว่ายังขาดการวางแผนที่ดีนะครับช่วงนี้ขาดการวางแผนที่ดีแล้วก็ต้องใช้สติปัญญาใช้เหตุผลมาระงับจิตใจด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในบทสรุปนะครับบทสรุปขึ้นมาเป็น The Moon นะครับ The Moon นะครับก็บ่งบอกว่า ในช่วงเวลานี้นะครับเจ้าชะตาเนี่ยก็จะต้องเผชิญกับสภาวะของความที่รู้สึกว่าอะไรอะไรก็ตัวเองเนี่ยยังเอาความแน่ความนอนกับตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับรู้สึกหวั่นไหวปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลานะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการใช้เงินเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าช่วงนี้นะครับกำลังแบบอยากจับจ่ายใช้สอยมากตามอารมณ์เลยนะครับนะก็มีความอยากนะครับมีความอยากได้ผสมเข้าไปเยอะนะครับทั้งที่แบบว่าเงินเราก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะนะดูจากความเป็นเด็กเหรียญเนี่ยเงินไม่เยอะนะครับแต่อยากใช้เงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้อง ต่อสู้นะครับต้องมีการต่อสู้กับจิตใจตัวเองอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถเผชิญกับสภาวะที่ผ่านไปณตอนนี้ได้นะครับก็คือก็จะต้องมีการวางแผนให้ดีๆก่อนนะครับว่า เงินที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรนะครับก็ต้องพยายามใช้เหตุผลให้เยอะๆนะครับนี่หนึ่งดาบเนี่ยพูดถึงเรื่องของการใช้เหตุผลในการตัดสินใจแก้ปัญหานะครับแล้วก็ ราชาดาบเนี่ยพูดถึงเรื่องของการที่ ฟันธงเลยนะครับว่ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยไม่ต้อง คิดเยอะแล้วนะเราอาจจะต้องใช้ความเป็นราชาดาบเนี่ยตัดสินไปเลยนะครับว่าอันนี้ต้องใช้อันนี้ไม่ต้องใช้นะครับเราก็จะได้ ไม่ต้องกลับมาพะวงคิดถึง สิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วอีกนะครับนี่นะครับนี่คือราชาดาบนะแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็เจ้าชะตาก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ากระวนกระวายนะครับจิตใจไม่ค่อยมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องรับมือนะครับนะก็จะต้องรับมือนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดว่าลูกดวงเนี่ยมี ต้องการคำแนะนำเราก็บอกไปนะครับว่าเขาก็จะต้องดึงพลังในตัวเองออกมาให้เยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นราชาดาบความเป็น ราชาเหรียญนะครับซึ่ง ต้องมีความเข้มแข็งเด็ดขาดมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่เรากำลังทำต้องรู้จักวางแผนนะครับใช้การตัดสินใจนะแล้วก็จะนำไปสู่ ผลสำเร็จตามที่ต้องการนะครับโอเคครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วของการอ่านไพ่ไปด้วยกันอ่านไพ่เยียวยาใจกับครูน้อยหมอดูฮีลใจแล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะที่สนใจอยากเรียนการอ่านไพ่นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ ระบุไว้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากที่จะให้ครูน้อยอ่านไพ่ให้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ